เริ่มเล่น Chapter สี่เวียนรู้เข้า ต้องการบันทึกเกมก่อนไหม เอาสิ
เฮ้ย ริน
ยังมีอะไร ที่ฉันยังไม่รู้อีกบ้าง ฉันแค่สับสน แต่ว่าสิ่งที่นายทำเพื่อฉัน กับตอนแรกที่นายพยายามจะฆ่าฉัน มันสับสนปนเปกันไปหมด
เรื่องที่เธอสับสน มันก็ไม่ได้ต่างกับฉันนักหรอก ตอนที่รู้ว่าเป็นเธอ ฉันยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ฉันตื่นมาก็มาอยู่ที่นี่ พร้อมกับความทรงจำนี้ แล้วก็ตาข้างซ้ายนี่ ฉันรู้แค่ว่าจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ฉันจะตายไม่ได้เพราะ ฉันยังมีสิ่งสำคัญที่ต้องปกป้อง ก็คือเธอ
แต่นายจะฆ่าฉันนะ
นั่น เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าเป็นเธอ ฉันขอโทษ ฉันทำผิดพลาด ฉันรู้ ฉันเกือบจะฆ่าเธอถึงสองครั้ง ทั้งที่ ทั้งที่ฉันสัญญาเอาไว้แล้ว ฉันขอโทษ ริน
ตอนที่ฉันถูกจับฉันกลัวมาก เห็นคนถูกฆ่าต่อหน้าต่อตา ฉันคิดว่าฉันต้องตาย ฉัน ฉันคิดถึงนาย ไม่ ไม่รู้ว่าทำไม ฉันต้องการความช่วยเหลือ และฉันก็นึกถึงนาย มันมีเหตุผลไหม ทั้งๆที่นายจะฆ่าฉัน แต่ว่า ฉันก็นึกถึงนาย ฉันแค่รู้ว่า เวลาอยู่กับนาย ฉันรู้สึกปลอดภัย ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน
ริน ฟังนะ ฉันจะปกป้องเธอ นับตั้งแต่เวลานี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ต่อให้ฉันต้องตายก็ตาม ฉันจะพาเธอออกไปให้ได้ ฉันสัญญา เราไปกันเถอะ
โอเคครับสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพี่ตะเอิญวันนี้ผมจะกลับมาต่อเกม CHALOT ZERO กัน หลังจาก part ที่แล้วที่เราได้เล่นพี่ไมค์ไปแล้วก็ช่วยวินจากการถูกจับและตอนนี้ก็มาอยู่ที่ด่านฟ้า แม่ทำไมพี่ไม่ไปคุยกันที่อื่นวะตรงนี้มันมันฝนตกนะเฮ้ย โอ้โหยืนตากฝนแล้วแล้วไหนคือทางเข้าที่เรามาตอนแรกวะ อันนี้ไปต่อได้แป๊บหนึ่ง อยากเล่นไม้มากกว่าวินนะวินมันเดินช้าไม้วิ่งอย่างเร็ว ไม่มันเลยทางนี้ปะ โอเคนี่น่าจะเป็นทางมาตอนต้นแล้วเราก็มาตรงนี้ โอเคเข้าใจได้ ผมอยากให้ตัวละครสองคนนี้จำกันไม่ได้มากกว่า มันจะได้อินอยู่ดีก็แบบจำได้แล้วก็มันดูน้ำเน่าอะ โทษทีแต่คิดอย่างนั้น ไปต่อแล้วกัน จะไม่พูดอะไรถึงเนื้อเรื่องละ เอ่อ ขอสำรวจก่อนเนาะ เอาตรงจริงเกมเนี่ยถ้ามันไม่บอกเรื่องของรอยเลือดแต่ผมว่ามันจะมีเหตุผลให้สำรวจเยอะเลยมีไม้กั้นอยู่โอเค เราน่าจะไม่ตะ ต้องการกระโดดลงไปไหม แป๊บแป๊บแป๊บพี่พี่จะตายเลยหรือ เอาไปได้สวย ไม่มีอะไรเลยอะ อย่าบอกแล้วบังคับกระโดดอะ อ๋อยังมีทางอยู่นี่ ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย ไม่ผมไม่ได้มองผมไม่เห็น เออเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ผีมันไล่ตามเราอ๋อหายไปแล้วเอ้าเราก็ไปได้นี่ อยู่ไหนอ่ะอ๋อเจอเอ๊ะเดี๋ยวเราอยู่ในห้องแล้วไม่ใช่เหรอฝนมีฝนได้ไงนี่ ได้รับจอบเก่า อ้าวเขาอ้าวฝนหาย ได้รับจอบเก่ามันทำไม มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้วเนาะงั้นเซฟอีกรอบนึงก่อน มาไหนบอกว่าจะปกป้องกันไง อย่า เฮ้ยอีกแล้วโอเคโอเค รอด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 เอ้ยมันตามตุดว่ะดื้อจังเอาไม่ตุด เราจะเอาเราจะโดดเลยมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย ในของมึงหวงจอบขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้แวบๆกูเห็นอย่า อย่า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 เฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าเอาจอบทุบนี่ เอ้ยใช่จริงด้วย เกือบแล้วเกือบโดนแล้ว อีกแล้วเหรอ ได้รับเชือกหนา อ๋อ สามารถใช้เชือกไอ้นี่ได้ ใช้เชือกโรยตัวจะได้ไม่ต้องโดด ตอนแรกนึกว่าการโดดจะนึกว่าการโดดจะเป็นต้องเอาของก่อน ต้องการใช้เชือกหรือไม่ อ้าวนึกว่านึกว่าจะมีทางเลือกให้โดดอยากลองโดดดู เอาใช้แล้วกัน ผมเซฟทับไปแล้วว่าถ้ากลับไปโหลดใหม่ก็ยาวเลย ต้องการบันทึกเกมหรือไม่เอาดิ ไปสิบสาม สูงจังเลยแฮะ ต้องตามหาทางออกจากที่นี่ มีรอยเลือดอยู่ มีมีอะไรแม่ก่อนจะไป เอาติด เอานี่กูเดินติดต้นไม้ ขอหาก่อนขอหาของก่อนเผื่อมันมีของอ่ะ ขอดูให้ทั่วก่อนเผื่อมันมี Easter egg ของเนื้อเรื่องซ่อนไว้ ผมติดต้นไม้เป็นไปได้ยังไงเอาติดหมดเลยเอากูยอม หรือว่าเดิมทีเขาไม่ได้กะให้เราสำรวจอยู่แล้ว เลยทำให้ต้นไม้ตั้งแต่บนลงล่างแม่งติดไอ้นี่เลย ไม่มีจริงๆว่ะ ขวาร้ายซ้ายดี เป็นเสียงตกใจเสียงทีนี้นะ เออ save ไฟล์สิบสองแยกไว้แล้วสิบสามจะเป็น save ทับต่อ สิบสองกันพลาด ตรงได้ อันนี้น่าจะล็อกแน่เลย ต้องเข้าอาคาร เอ็น สอง ประตูล็อกกะไว้แล้วอย่างน้อยก็น่าจะขึ้นล็อกไปเลยนะไม่ต้องมาให้เราเลือกหรอกว่าเข้าไม่เข้า เอ่อทางขวาคือทางไปต่อแล้วถ้าไปตรงเนี้ย อ๋อมันคือหลังคาสิเนาะ มีรถด้วย รถเก่าที่เสียหาย มีอะไรไหมจ๊ะ ไปได้เรื่อยๆเลยอ๋ออ๋อทางปกติแล้ว มันคือทางที่เราต้องไปอยู่แล้วงั้นเราก็ไปกันต่อเลยก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ รั้วตรงนี้เปราะแต่ต้องหาอะไรบางอย่างมางัด ง่ายๆคือต้องหาของอยู่ดีเลยเนาะ แป๊บนึงผมว่าอ่า ตอนแรกกะจะบอกว่าหญ้าเขียวๆนี่คือคือเส้นทางสู่การไปต่อแต่ท้ายไม่ใช่ก็ติดต้นไม้อยู่ดี แป๊บนึงเห็นประตูเดี๋ยวต้องไปอ้อม ต้องไปประตูตรงนั้น ไปยังไงอ๋อมีทาง ตึงตึงตึงแต่โอ้ยเฮ้ยพี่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  เต็มเกมแล้วนะ รถเก่าที่เสียหายได้กุญแจอาคาร เอ็น สอง เอาได้แล้วนี่หว่าเอางั้น เอ็น หนึ่ง เออ ไม่มีไม่มี ใจเย็นฝนที่นี่มันหายช้า นี่อะไรอะระเบิดเหรอ คนทุกอย่างเผื่อเจออะไรดีๆ อาคารเอกสารเก่า กดแตดเพื่อเลิกอ่าน อย่าพึ่ง ผมยังเลิกอ่านไม่ได้ กับผมต้องทำการถ่ายรูป ไม่เข้าใจทำไมไม่พกไปเลยอะ พกไปเลยแค่กระดาษแผ่นเดียวเอง ขายเสร็จค่อยขยำทิ้งก็ยังได้อะ เก้าเจ็ดศูนย์สามหกสาม ปึ๊บ ไม่มี โอเค เราได้รหัสมากับ เอ่อ กุญแจอาคาร เอ็น สอง กุญแจอาคาร เอ็น สอง ถ้าจะไม่ผิดเราต้องย้อนกลับไปไกลเลย ก็คือย้อนไปตรงนู้นเลย อย่ามีผีมาล่านะ ถึงมันจะเดินไม่ช้า เอ้ย ถึงมันจะเดินไม่เร็ว แต่มันก็ น่ารำคาญ ถึงจะไม่มีจัมป์สแกร์ก็เหอะ แต่ก็อย่างที่พูดไว้ น่ารำคาญ เข้า ปึ๊บ หลบก่อน ไม่มี ไม่มีอะไร เออ เปิบ เปิบ ไม่มีว่ะ ทางคดเคี้ยวมาก ตู้เสื้อผ้ามีของ นี่กูติดเสาไอ้นี่จริงดิ ได้รับสมุดบันทึกพร้อมคีย์การ์ด สมุดบันทึกพร้อมคีย์การ์ด สมุดบันทึก ต้องการอ่านหรือไม่ ใช่ครับ ใครก็ตามที่พบสมุดเล่มนี้ มันจะมีคีย์การ์ด คุณจำเป็นต้องมีรหัสเพื่อใช้มัน รหัสอยู่ที่อาคาร เอ็น หนึ่ง คุณจะพบมัน ไม่เป็นไร ตีไปละ ประตูล็อก เออ ฮะ เรามีอะไร เรามีสมุดพก สมุดพร้อมคีย์การ์ด ก็ ฮะ แล้วมันทำไมอ่ะ ไม่ไม่ไม่ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ก็มันผมนึกทางที่ไปไม่ออกแล้วอ่ะ มันไม่มีแล้วนะ เอาจริงๆอ่ะ ไม่มีแล้ว ตอนแรกผมนึกว่าไอ้ประตูตรงนั้นเขาจะให้เราใส่รหัสซะอีก มี มีทางอื่นไหม ต้องสงสัยต้องไปเดินให้ทั่วแล้ว ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบพื้นที่เกม level design ที่เป็นป่าเลย มันดู มันดูให้หาอะไรเยอะอะ แต่ความจริงมันก็ปกปิดด้วยต้นไม้ใหญ่อยู่อะ เออ มีอะไรไหม โอ๊ย จ๋า เข้า โอเค เออ เราต้องเอาอาหารไปใส่ที่ไหนนะลองอ่านอีกรอบดิ ใครก็ตามที่พบสมุดเล่มนี้คุณจำเป็นต้องใส่รหัสอยู่ที่อาคาร เอ็น หนึ่ง คุณจะพบมันเจอแล้วเจอก่อนนี้นี่อีก งั้นต้องไปที่อื่นแล้วอ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้แน่ๆมันไม่มีอะไรอ่ะ มีทางขวา อ๋อใช่เรามีกุญแจเรามีกุญแจ เข้า อาคาร เอ็น สาม อ๋อ รหัสพวกรหัสตรงนี้นี่เอง โอ้ เก้าเจ็ด ศูนย์สามหกสามโอเค กดสิ ไป ก็คิดอยู่ตั้งนานว่าใส่รหัสตรงไหน ต้องต้องกลับมาที่อาคาร เอ็น หนึ่ง อีกแน่เลย กลับไปกลับมาจริงๆ อย่าพึ่ง รู้ว่าของอย่างนั้นแต่ก็อยากค้นอยู่ดีอ่ะ อืมไม่มี ได้รับกุญแจหลังอาคาร เอ็น สอง ได้รับตัวหมากรุกไนท์ ได้รับม้า ตัวม้าสุดโหด เก่งตั้งเก่งตั้งแต่ไอ้เก่งตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมและท้ายเกมตัวหมากรุกม้า แต่ควีนเก่งสุด เอ่อไปอาคารนี้อย่ามา ผิดห้องโทษที ไป ซ้ายมือใช่ไหมแล้วก็ขึ้นบน ส่วนใหญ่ผีไม่ค่อยมาแถวอาคารอื่นเลยมาแค่อาคารเดียวก็คือ เอ็น หนึ่ง อะ ตอน เอ็น สอง ไม่มา ไปไปไปน้องอย่าเสียเวลาเราจะรีบไปกัน โปรโมชั่นแท้โอเค อะไรอะ ได้รับขวาน โอ้ขวานมีตั้งเยอะทำไมเอาไปแค่เนี้ย มันไม่ใช่ปืนเหรอ ตอนแรกนึกว่าได้ปืน ไปไป ไปจามตรงนั้นกัน ต้องการใช้ขวานหรือไม่เยี่ยม ไป รู้ว่าทางตรงแต่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อนเผื่อเจออะไรน่าสนใจ ไม่เลี้ยวแล้วติดมันติดต้นไม้ใบหญ้าติดแบบติดข้างบนเลย มีอาคารแต่ไม่น่าไปได้แน่เลย มันไม่ให้ไปด้วยซ้ำเอาแบบเอาจริงๆเลย เฮ้ยเอกสาร ผมหนีขึ้นมาดาดฟ้าได้ก็จริงแต่ ผมคิดว่าผมคงไม่รอดผมจึงหาทางลงไปข้างล่างของตึก แต่ข้างล่างนั่นมันไม่ได้ปลอดภัยผมคิดผิดมีมันอยู่หนึ่งตัวมันอยู่ทุกที่ฝนตกทำให้ผมมองไม่เห็นมัน ดูท่าว่าฝนพวกนี้จะตกเหมือนตลอดเวลามันเหมือนเป็นคำสาปแต่ถึงยังไงถ้าผมต้องตายผมก็ต้องฆ่ามันให้ได้ได้รับข้อความปริศนาเจ็ดสวยพี่สวย แล้วก็เอ่อมีทางทางขวามีอะไรไหม ไม่น่ามีติดต้นไม้อีกอะ ไม่ไม่น่ามีแล้วตรงนั้น โอ้ยเดินย้ายแท้มีอะไรมาไล่เฮ้อะ ก่อนเข้าบ้านเช็คของก่อนเผื่อมีข้อความลับซ่อน ข้อความลับจากน้องใน ติดติดต้นไม้ ไม่ได้ติดตรงต้นนะติดตรงบนหัว ไม่น่ามีอะไรเนาะ งั้นเราไปเลยแล้วกัน save อีกรอบหนึ่ง เราจะแยกเป็นไฟล์สี่ต่อ chapter ห้าตัวคนเดียว โอเคครับทุกคนสำหรับ chapter สี่ใน chapter นี้ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยต่อ chapter ถัดไปในวันถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นนั่นแหละไปแล้วไม่คิดว่าจะสั้นขนาดนี้เลยเดี๋ยวคิดว่าคงเล่น chapter ห้าต่อ เฮิบ